สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะสำหรับกายภาพบำบัดวันนี้นะคะครูก๊อฟก็จะเสนอในเรื่องของ breathing exercise นะคะ การฝึกเรื่องการหายใจนะคะ เราเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าเราหายใจในรูปแบบไหน รูปแบบไหน หายใจสั้น หายใจเข้าสั้น หายใจออกยาว หรือทั้งเข้าทั้งออกสั้น เราเคยสังเกตตัวเองไหมคะ ว่ารูปแบบของการหายใจของเราเป็นแบบไหน ทำไมเราถึงมีกิจกรรมอะไรนิดหน่อย เราถึงเหนื่อยง่าย วันนี้นะคะเราจะมา ฝึกเรื่องการหายใจกันนะคะ เปิด PowerPoint ให้พี่ได้ปะ เปิดไปด้วยได้ปะโอเค ไม่รอใครเลย ขอโทษทีนะคะครูก๊อฟไม่ได้ถามใครขอโทษทีนะคะ ฝึกหายใจเรื่องง่ายๆนะคะ เราไปดูแผ่นเฟรมที่3นะคะ จุดประสงค์ของการฝึกการหายใจนะคะ จุดประสงค์ของการฝึกการหายใจนะคะ ก็คือเพื่อการถ่ายเทของปอด อากาศในปอดได้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันภาวะปอดแฟบ ปอดแฟบมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เกิดขึ้นในนักเรียนหรือผู้ป่วยที่นอนติดเตียงเป็นระยะเวลานานๆนะคะ การหายใจหรือการเคลื่อน ของกระบังลมอะค่ะ เคลื่อนไหวได้น้อย ทำให้ อากาศเข้าไปลงไปไม่ลึกถึงปอดกลีบล่างนะคะ กลีบล่างก็จะอยู่ส่วนของบริเวณชายโครงนะคะ อากาศเข้าไปไม่ถึงชายโครงด้านล่างคือปอดส่วนล่างนะคะทำให้เกิดภาวะปอดแฟบ นะคะ ปอดแฟบแล้วมันจะแทนที่ด้วยอะไรคะ ในเมื่ออากาศไม่เข้าไป มันจะแทนที่ด้วยน้ำค่ะ มันทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ เสียงไหมคะ ได้ยินเสียงครูก๊อฟไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรค่ะ
ได้ยิน ค่ะ
ได้ยินเสียงก็พอ เราเพิ่มอากาศเข้าไปในปอดแล้วนะคะ 2ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของการ หายใจนะคะ หายใจอย่างไรให้ทำกิจกรรมได้นานๆไม่เหนื่อย อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการหายใจด้วยนะ ภาวะความเหนื่อยของเรานะคะ เพิ่มความแข็งแรงค่ะ เพิ่มความแข็งแรงและประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจนะคะ การหายใจ เราไม่ได้ใช้แค่จมูกอย่างเดียวนะเรายังใช้กล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกด้วยกล้ามเนื้อกระบังลมด้วยนะคะฉะนั้นการฝึกหายใจที่ดีนะคะจะทำให้ทรวงอกของเราแข็งแรงนะคะการหายใจของเราเนี่ยแข็งแรงมีประสิทธิภาพนะคะ ข้อที่4ค่ะเพื่อลดแรงของการหายใจคือ เราไม่ต้องสูดหายใจแรงๆอะค่ะการหายใจเราก็มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของทรวงอกได้ดียิ่งขึ้นนะคะในเด็กบางคนนะคะ การเคลื่อนไหวของทรวงอกอะเคลื่อนไหวได้น้อยค่ะการหายใจเป็นการหายใจระยะสั้นๆมีความถี่สูงมีภาวะเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะ กิจกรรมนี้ก็จะช่วยเรื่องของเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของทรวงอกได้ดียิ่งขึ้นนะคะเรามาเริ่มกันเรื่องการฝึกหายใจกันเลยค่ะ เฟรมที่4ค่ะ เฟรมที่4การฝึกการหายใจนะคะเดี๋ยวครูก็มีน้องนักศึกษามาเป็นโมเดลนะคะ มา2คนเลยลูก เอาเป็นคนนอนคนหนึ่งค่ะคนนั่งคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งนอนคนหนึ่งโอเคนอนก็จะเป็นเรื่องของการฝึกกระบังลมเนาะฝึก breathing ก่อนหายใจเข้า หายใจเข้าหายใจออกก่อน โอเคนะคะเดี๋ยวดูพี่นักศึกษานะคะ คนนี้นอนเพื่อดูกระบังลม ลูกหนูมาทางนี้ โอเคค่ะ เห็นโมเดลของเราไหมคะ สำหรับน้องที่นอนติดเตียงนะคะฝึกในท่านี้ก็ได้นะคะถ้านั่งเองไม่ได้ทรงตัวเองไม่ได้นะคะ สำหรับน้องที่ นั่งได้นะคะเราจะเป็นเรื่องของการนั่งนะคะเดี๋ยวสังเกตเรื่องของการหายใจเข้านะคะ หายใจ ขอโทษนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดแมสนะคะเพื่อดูเรื่องของการหายใจนะคะแล้วก็ pursed lip ออกมาด้วย พี่นะโอเค
ต้องสอนเหรอ
เริ่มต้นหายใจเข้าพร้อมกันค่ะหายใจเข้าทางจมูกค่ะ ออกทางปากค่ะ อีกครั้งนะคะหายใจเข้าทางจมูก สังเกตกระบังลมของน้องนะคะ จะมีการยกตัวขึ้นนะคะในท่านอนเช่นเดียวกันหายใจออกทางปากค่ะ ท้องจะแฟบลงนะคะ เห็นไหมคะอีกครั้งนะคะหายใจเข้าทางปากค่ะ
น้องเฟิร์สมานี่สิ
หายใจเข้าทางจมูกขอโทษนะคะหายใจเข้า <laughs> ทางจมูกค่ะ
เฟิร์สมานี่สิ
หายใจออกทางปาก
น้องเฟิร์สมาหาแม่ เนี่ยคุณครูก็สอนอยู่
เห็นท้องนะคะท้องจะแฟบลงนะคะกระบังลมจะเคลื่อนตัวลงนะคะเวลาหายใจออก ทำพร้อมกันได้ไหมคะ
ได้
หายใจเข้าค่ะพร้อมกัน หายใจออกทางปากนะคะ ทำได้ไหมคะในท่าแรก ทำได้ไหมคะ ทำตามได้ไหมคะ พี่จะดูนักเรียน อ่ะ ครูก็ไม่ได้โฟกัสครูก็จะดูนักเรียนหายใจได้ไหมคะ เราจะมีท่าต่อไปนะ อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกหายใจเข้า ออก ธรรมดานะคะ หายใจเข้า ลึกๆค่ะ การฝึกหายใจแบบนี้นะคะ จะเป็นการหายใจแบบลึกค่ะ deep breath นะคะ หมายถึงว่าการหายใจเข้าไปถึงทรวงอก ปอดด้านล่างนะคะ หายใจออกก็ออกหมดปอดเช่นเดียวกันค่ะ เราจะบอกว่าหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบนะคะ หมายถึงการหายใจลึกเข้าไปถึงปอดส่วนล่างนะคะ ที่กระบังลมนะคะ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยว โมเดลจะเป็นลมแล้วค่ะ ถ้าหายใจเข้าลึกๆนะคะ จะมีภาวะของหน้ามืดได้ ใจสั่นได้ก็ให้พักในระหว่างการฝึกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของการ movement diaphragm เคลื่อนไหวร่วมด้วย เคลื่อนไหวร่วมด้วย ยกแขนขึ้นหายใจโอเค ต่อไปจะเป็นท่าที่สองนะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ร่วมกับการเคลื่อนที่ของกระบังลมนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ยกแขนลง ครั้งที่สองหายใจเข้าค่ะ ทำตามได้นะคะ พอได้นะคะหายใจเข้าอีกครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหายใจที่ลึกกว่าเดิม ได้เรื่องของการไอ หายใจเข้า แล้วไอ ได้ไหม ไอแบบ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดู PowerPoint นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกการหายใจนะคะในท่าแรกก็คือหายใจเข้าท้องป่องนะคะหายใจออกท้องยุบหรือท้องแฟบนะคะ ทำ5 ครั้งต่อรอบวันละ 3-4 ครั้งอันนี้จะเป็นเรื่องของการฝึกนะคะความฝึกจะมีจำนวนครั้งและความถี่นะคะ ก็ทำได้ทุกคนนะคะใครที่เคยมีภาวะของ เป็นโรคนิวโมเนียค่ะปอดอักเสบนะคะทำให้มีปัญหาเรื่องภาวะปอดมีภาวะการอุดกั้นนะคะหายใจไม่เต็มนะคะก็ต้องใช้การฝึกหายใจแบบนี้นะคะหรือภาวะอื่นๆน้ำท่วมปอดนะคะหรือว่าภาวะของน้องนักเรียนที่นอนติดเตียงนะคะก็จะต้องฝึกเรื่องของการหายใจ ในภาวะของเด็กที่ติดเตียงนะคะเราก็จะใช้ ดูจังหวะของการหายใจของน้องนะคะแต่ว่าเราร่วมกับการกด ท้องใต้ลิ้นปี่เกือบบอกภาษาอังกฤษไปแล้วใต้ลิ้นปี่นะคะเล็กน้อยนะคะเพื่อช่วยกระตุ้นในเรื่องของการหายใจนะคะอ่ะหายใจเข้าเราสังเกตนะเขาท้องยุบท้องแฟบอยู่แล้วตามปกตินะคะเราจะช่วยพอหายใจออกเต็มที่ปั๊บกดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หายใจเข้า หายใจออก กดเล็กน้อยค่ะ อันนี้ช่วยเรื่องของการกระตุ้นการหายใจให้มาถึงเรื่องของปอดส่วนล่างนะคะหรือว่า deep breathing นะคะ ต่อไปนะคะ เฟรมต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็ทำกันแล้วอันนี้ในท่านอนนะคะทำให้ดูแล้วนะคะ ผ่าน กดเลื่อนได้ไหม ค้างอีก ค่ะ เฟรมต่อไปค่ะ นี่คือเรื่องของการฝึกหายใจไปแล้วนะคะหายใจเข้าทางปากค่ะ หายใจเข้าทางจมูกนะคะ <laughs> ขอโทษทีลืมทุกทีแล้วก็หายใจออกทางปากร่วมกับการห่อปากเล็กน้อยนะคะ อันนี้เรื่องฝึกการหายใจไปแล้ว ไปเรื่อยๆค่ะเฟรมต่อไปค่ะเฟรมที่7อันนี้ก็ที่นี้นะคะเรื่องของ เลื่อนลงมาเฟรมที่8ซ้ำแน่การฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวของทรวงอกหรือกระบังลมของเรานะคะทีนี้เป็นท่าตรงนะคะท่าตรงไปแล้วนะคะท่าด้านข้างจะเอาไหมคะไม่ต้องก็ได้ค่ะยาก อ่ะต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของการไอนะคะ การไอที่มีเทคนิคการระบายเสมหะหรือว่าการไอที่มีประสิทธิภาพ เคยไอแล้วเสมหะไม่ออกไหมคะ มีไหมคะ รู้สึกว่าไอหลาย ๆ ครั้งแล้วเหนื่อยแล้วเสมหะไม่ออกด้วย เพราะว่าเรายังไอไม่มีประสิทธิภาพพอนะคะ ต่อไปจะเป็นการสอนการไอนะคะ เมื่อหายใจลึกเข้าไปละ เวลาคนท่านถ้าคนมีเสมหะ เวลาเราฝึกเรื่องของการหายใจอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากไอออกมา หรือระบายเสมหะออกมานะคะ เพราะว่าเสมหะมันมีการเคลื่อนตัวตามลมหายใจที่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการสอนเทคนิคการไอนะคะสำหรับคนที่นอนนะคะ ก็จะเป็นการปรับหัวเตียงขึ้นนะคะ หรือว่าให้รู้สึกว่ามีการ upright position ขึ้นมาเล็กน้อย อันนี้นั่งก็ได้ลูก ไม่มีการปรับหัวเตียงนั่งอ่ะ นั่ง อ่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วกั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม อันนี้1 ถึง 3นี่คือการกั้นหายใจนะคะทำปากรูปตัวโอ และหายใจออกมาแรงๆทางปาก ทำสัก1 ถึง 2ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ การหายใจเล็กน้อยนับ1 ถึง 3เดี๋ยวท่าที่3ไอนะ <laughs> ครั้งที่3นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ การหายใจ1 2 3แล้วไอออก ไอจะไอครั้งเดียวนะคะ ไอที่มีประสิทธิภาพจะไม่ไอ <laughs> ไม่มี2ครั้ง ไม่มี2เด้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออกเร็วและแรงนะคะ เพื่อให้เกิดการระบายเสมหะออกมา เดี๋ยวให้ทำอีกครั้งนะคะ นะคะ เดี๋ยวไอกันอีกครั้งนะ คุณครูร่วมไอด้วยได้เลยนะคะ นักเรียนไอได้ไหม ลองระบายเสมหะออกมาแต่การไอเห็นไหมคะ พี่ต้องหันหน้าออกกันนะคะ ไม่หันหน้าเข้าหากันนะคะ ไอห้ามไอลดกันนะคะ สวมแมสก็สวมแมสได้เลยนะคะ ถ้าเป็นการไอนะคะ อย่าอาม อย่าจาม อย่าไอใส่เพื่อนนะคะ หันหน้าออกนะคะ หันหน้าเข้าหาทางกำแพงเลยนะคะ พร้อมกันเดี๋ยวไอพร้อมกันนะ เดี๋ยวหายใจเข้าออก2ครั้งแล้วไอครั้งที่3หายใจเข้าลึกๆค่ะ ครั้ง1 2 3หายใจออก หายใจเข้าค่ะ1 2 3ออก หายใจครั้งที่3พร้อมไอค่ะ1 2 3ไอ
เปิ้ลอ่ะ
พอได้ไหมคะ ไอออกกันไหมคะ
นี่
มีแต่น้ำลายออกไอไม่ออก
ออกค่ะ
มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ออกจาก PowerPoint ได้ ค่ะ เรื่องของการฝึกนะคะ ฝึกการหายใจแบบง่ายๆนะคะวันนี้คุณครูก็จบแล้วค่ะแต่อยากซักถาม มีครูท่านใดอยาก ซักถามข้อคิดเห็นอะไรไหมคะ ฝึกทำไมฝึกเพื่ออะไรรู้ไหมคะจุดประสงค์ของการฝึก ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของการหายใจเข้าปอดอากาศในปอดเข้าไปได้อย่างเต็มที่แล้วก็ป้องกันภาวะปอดแฟบ ในผู้เรียนหรือผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะ มีข้อสงสัยไหมคะ น้องเอกมีข้อสงสัยไหมคะคุณแม่ ฝึกได้ไหมคะน้องเอก คุณแม่ว่าฝึกน้องเอกได้ไหม เปิดเสียงไมค์หน่อย แม่น้องเอกเปิดไมค์ได้ไหมคะ ฝึกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้อ่ะน้องเอกยกแขนขึ้นแล้วหายใจเข้าสิ ยกแขนขึ้นแล้วหายใจเข้า
เอาไป
อุ้ยล้มแล้ว ยังไม่ทันได้เริ่ม <laughs>
พยศกันนะ
เหนื่อยง่ายไหม เอกเหนื่อยง่ายไหม ฝึกนะฝึกเรื่องการหายใจเข้านะคะแล้วก็การหายใจออกนะคะ คุณแม่น้องเฟิร์สนะคะ น้องพอทำได้ไหมคะ
ค่ะ
มีข้อสงสัยไหมคะ
พอ ไม่มีข้อสงสัยแต่น้องไม่ค่อยนิ่งอะค่ะ
น้องไม่ค่อยนิ่ง
อืมน้องไม่ค่อยนิ่งแล้วขนาดเรียกมาดูยัง ไม่ยอมมาดูเลย
คุณแม่ดูแล้วคุณแม่เข้าใจไหมคะสามารถทำได้ไหมคะ
เข้าใจค่ะสามารถทำได้ขอบคุณมากเลยเพราะเคยเป็นน้ำท่วมปอด
ค่ะแม่
ตัวแม่นะคะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ ก็ ค่ะก็แนะนำให้ฝึกต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อว่าให้ปอดส่วนนั้นจะได้กลับมามีประสิทธิภาพได้ดีเหมือนเดิมนะคะแม่
ๆค่ะ
นะคะ ฝึกการหายใจลึกนะคะเข้าไปถึงกระบังลมส่วนล่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
คุณครูหน่วยบ้านแหลมมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ฝึกตามกันไหมคะ
หายใจต้องท้องป่องไหม หายใจเข้า
คุณครูรัฐธรรมนูญมีค่ะคุณครูวันวลัยค่ะ
หายใจไม่เต็มปอดหรือว่าน้ำท่วมปากคะ
มีข้อสงสัยค่ะ
หายใจเข้าเนี่ยท้องต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่ป๊อปบอกอยากหยุดหายใจไหม
หายใจเข้าท้องป่อง
อ๋อท้องป่องนะอุ้มหายใจเข้าไอ้อุ้มหายใจเข้าท้องแฟบ
ป่องไหมป่องไหม <laughs> มีความผิดปกติเรื่องการหายใจละ
สกายเป็นไงไหมสกาย
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นไหม
หายใจเข้าแล้วท้องแฟบอ่ะ <laughs>
อืม
สุดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ถามหน้างานไม่ได้แสดงว่าระบบการหายใจผิดปกติแล้วนะมีการหยุดหายใจระหว่างนอนหรือเปล่า เออ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวต้องไปเช็คค่ะ
เออต้องไปเช็คนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณมาเป็นไงคะสบายดี
มาครูมาเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้าง
ปกติค่ะ
หายใจเข้าเป็นไงคุณมา
ท้องป่องค่ะ
ผมบอก
ไม่กลัว <laughs> ท้องแฟบไม่ได้มีปัญหาก็มาทันที
ตอนนี้พองทั้งตัว
หายใจเข้ามันบวม ยังไม่หายใจก็บวมแล้ว
นักเรียนทำได้ไหมคะ
ทำได้ไหม
นักเรียนลองทำดิ
ทำได้ไหมใครทำได้ยกมือขึ้น
ไม่ต่อทำยกมือขึ้น
ใครทำได้
ใครทำได้ยกมือขึ้น
อุ้ยสกายไหนทำให้ครูดูดิ
ได้
ลองทำให้ครูดูดิเอายกแขนขึ้นหายใจเข้า
อายกแขนขึ้นเร็ว
แขนขึ้นสองมือ
อายกแขนขึ้นอายกสอง
สองมือสองมือ
หายใจเข้า
ยกแขนขึ้น
ให้ท้องป่อง
สองข้างสองข้างสิติ๊บ
ไอติ๊บอย่าบังน้องติ๊บอย่าบังน้อง
ข้างสองข้าง ข้างเออ
เอาออก
ไอ้อีกรูป
โอเค
ไอ้อีกรูป
โอเคนี่ปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยว ไม่ทันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หายใจเข้าหายใจเข้าพร้อมกันเอ้า
เข้าหรือออกอยู่นะสกายนะ
โอ้โห
เออออกออกออก
ออก
โอเค
จะไปออกช่วงล่างไม่ได้นะคะให้ออกช่วงบนอย่างเดียวนะคะ มีข้อสงสัยใดๆไหมคะ ยังเหลือเวลาอยู่นะ อุ้ยอุ้ยน้องเอกยกมือคุณแม่อย่าเพิ่งกดมือลงสิคะ
ยกมือเล่น
อ๋อยกมือเล่นนึกว่ามีข้อสงสัย สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการฝึกเรื่องของการหายใจนะคะปรับปรุงเรื่องระบบการหายใจแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทรวงอกนะคะถ้าไม่เชื่อว่ามันจะฝึกได้ยังไงลองทำตามดูนะคะเราจะรู้สึกว่าเราหายใจได้ลึกมากขึ้นนะคะแล้วก็การหายใจเราก็ดีขึ้นเป็นจังหวะที่ดีขึ้นนะคะ ปกติเราจะหายใจแบบช่วงสั้นๆเนาะเวลาเรามีกิจกรรมใดๆก็ตามที่มากขึ้นกว่ากิจวัตรประจำวันของเราเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนะคะฉะนั้นฝึกการหายใจวันละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ5 ครั้ง 5 ครั้ง 3-4 ครั้งต่อวันนะคะ ก็เป็นการปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงเรื่องของระบบการหายใจปอดนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อทรวงอกได้ดีนะคะ ก็ฝากไว้เป็นท่า exercise เล็กๆ ท่าหนึ่งที่สามารถช่วยปรับปรุงเรื่องระบบการหายใจของเราได้นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ครูก๊อฟก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ